กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 เรามีจำนวนผู้ติดเชื้อจากโควิด-19 เนี่ยณวันนี้นะ 20,000 กับ 38 คน และจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย 173 คน ส่วนด้านนอกเนี่ยที่เราปะปนกับเราเนี่ยคุณเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมากถึง 28,665 คน อันนี้เป็นการยืนยันผลตรวจแบบ RT-PCR อย่างเดียวนะไม่รวม Antigen Test นะครับเรามีจำนวนผู้เสียชีวิตนะวันนี้วันเดียวเนี่ย200 กับ 7 คน แต่ถ้าถามว่าผู้เสียชีวิตสะสมล่ะ ตั้งแต่ 1 เมษามาเนี่ยเรามีเท่าไหร่ เรามีมากถึง 6,795 คน อย่าไปเทียบกับบ้านอื่นเมืองอื่นนะ เพราะว่านี่มันคือประเทศไทย เราอยู่กันแบบปกติสุขมาตั้งนานนมเนซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยเราไม่เจอการติดเชื้อเสียชีวิตขนาดนี้ณวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจ เรามีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเยอะวันละ200กว่ารายเนี่ยเข้าใจแหละว่าอาจจะบอกว่าเสียชีวิตจากโรคนู้นโรคนี้เยอะแยะนะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเครียดนะแต่เป็นแล้วมันก็เครียดนะจะห้ามไม่ให้เครียดได้อย่างไรเพราะมันก็เสียชีวิตได้ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะกับทุกๆการสูญเสียนะครับเรามาดูข้อมูลของคุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์กันคุณเขาบอกว่าจริงๆตัวเลขนะวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยกับที่รายงานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่จริงตัวเลขจริงๆอาจจะสูงกว่านี้ถึง8เท่าอาจจะสูงกว่านี้ถึง8เท่าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการตรวจเชิงรุกเนี่ยค่อนข้างน้อยมากกว่าประเทศอื่นแต่เขาบอกว่ามันมีอัตราการตายเนี่ยประมาณ8เท่าเหมือนกันเท่ากับร้อยละ 0.1 สมมุติว่าประเทศไทยเนี่ยมีประชากร70ล้านคนเนี่ยติดเชื้อนะติดเชื้อโควิด-19 เนี่ย70ล้านคนเลยนะเราจะมีคนเสียชีวิตแค่ 70,000 คนแต่คำว่าแค่ 70,000 คนเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยนะความหมายผมเนี่ย มันก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากเห็นการสูญเสียอยู่แล้วคุณหมอบอกส่วนตัวเนี่ยประเมินเนี่ยประมาณทุกๆ 1,000 คนเนี่ยที่ติดเชื้อโควิด-19 เนี่ย950 คนเนี่ยมีอาการเหมือนเป็นหวัดเล็กน้อยไม่ต้องทำอะไรหายเองได้ไม่ต้องไปหาคุณหมอส่วนอีก30คนเนี่ยมีอาการไอไม่รุนแรงอาจลงปอดบ้างอันนี้ต้องไปพบแพทย์นะอีก20คนเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล5ใน20คนที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยมีอาการหนักนะถึงหนักมากต้องย้ายเข้าใน ICU 2ใน5คนเนี่ยที่นอน ICU เนี่ยจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ1ใน2คนมีโอกาสเสียชีวิตประมาณนี้เอาข้อมูลดีๆมาฝากเพราะฉะนั้นเรารู้เราก็ต้องระวังตัวเองเป็นอย่างมากเข้าใจครับว่าทุกวันนี้อาจจะบอกว่ากูระวังสุดๆแล้วนะไอ้ตีระวังไม่รู้จะระวังยังไงแล้วแต่ก็ขอให้ระวังแบบนี้ต่อไปแบบเข้มข้นแล้วกันนะครับเป็นห่วงทุกคนขอบคุณครับ